ที่อบอุ่นของผมนะครับไม่อยากเว่าโดนอยากให้พี่น้องมวลนะครับขอเรียนเชิญพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวนะครับขอบคุณผมขึ้นมาจากหน่อยเน มา เมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญนะครับต้องขอบคุณบ้านฮักเสียงเจิดจรัสวัฒน์ศิวดลสุขุสุคนนะครับที่ ทั้งร่วม เงินนำโฮมบุญสุอันสุยางนะครับ พี่เหมยพี่ตาพี่นิดหน่อยแม่อาพรพี่เปรมแม่แม่พี่พี่สุขุสุคนเอ่ยสื่อ บ่เบิดนะครับ บอกความในใจจากบาทกันนะ <laughs> ฮะ ครับ เสียงผมเมื่อยพอกับแม่ผมเนี่ย นี่ละ นี่ละวัดศิวดลนี่ละ ลูกพ่อใหญ่เอ็นกับแม่ใหญ่ไหวบ้านก็ย่อมเฮานี่ละ <laughs> ฝากน้ำแน่พี่น้องนะครับฝากมาล่ำน้องไม้น้ำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับขอบคุณบอสโจซอนุชอีกเทื่อหนึ่งน้ำกันแล้วกันครับ สิประสบความสำเร็จบ่ได้นะครับถ้าถ้าพ่อกับแม่ไม่เป็นไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกว่าว่าเขาเอิญยังก่อเฮอขอบคุณพ่อกับแม่ที่ที่สร้างที่สอนมาให้เป็นคนหูผู้ดีวุ้ยเออกับผู้ดีละ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ดีใจอยู่บ่มีพระเอกหมอลำคนบ้านก็ย่อมว่าปีนี่ เนาะ นะครับปีหน้าเฮาเดี๋ยวสิจ้างลำเพื่อนโชว์มาลงนี่ละ <laughs> จากหน่อยก่อนจากหน่อยก่อน นะครับ บ่บอกหลายใหญ่ห่างถือว่า บ้านหลังนี้นะครับถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของขวัญปีใหม่ให้พ่อกับแม่ เนาะ เอา เหตุงานมาทั้งชีวิตนะครับเก็บเงินมา เพื่อ ให้พ่อกับแม่สบาย นะครับ มันออกสิบ่แพงมันออกสิบ่หลังใหญ่โต สัมผู้อื่นนะครับแต่ว่า มันเป็นน้ำพักน้ำแรงและมันก็เป็น ความตั้งใจของผมที่ เฮ็ดให้เพิ่นสบายนะครับ ขอมอบให้กับ พ่อกับแม่นะครับบ้านหลังนี้เด้อ มาสิบ่ให้ดอก นะครับแต่มันก็อดบ่ได้ ดีใจนะครับดีใจที่พี่น้องมาดีใจที่แฟนคลับมาแล้วก็ดีใจที่ ศิลปิน น้องๆพี่ๆที่ฮักนะครับขอให้ รักกันแบบนี้ตลอดไปนะครับเตง ขอบคุณน้องเหยือน้ำเด้อมาซอยอ้าย ตลอดนะครับเอาพอมีอย่างหลายเมื่อนี้กะ เอาเบาจังน้อยสันพ่อให้พี่น้องเพื่อนแน่สัน
ครับขอขอบคุณพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียง บ้านกระยอมของเขาเนาะครับเนาะคือที่สิมีในมื้อนี้ก็คือ ก็มีลูกชายเพิ่นเป็นน้ำพักน้ำแรง บ่อยากให้พ่อให้แม่ลำบากแต่มีแต่ดิ อยากให้พ่อสำบายพะนะเอาง่วงกับกล้วยมาขังไว้ในคอกโอ้ย <laughs> มาที่นี่ก็ขอขอบคุณลูกหลายๆที่อยากให้พ่อ มั่งมีสีสุขพวก เอฟ ซี ของไอ้ลูกวัดศิวดลสุโขสุขคนนะครับเด้อพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่มาให้กำลังใจ จังไรก็ขอขอบคุณหลายๆ ก็ขอให้ฮักกันโดนๆนะครับเด้อ รักกันนิดๆขอให้นานๆ ขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนศิวดล เอาละซ้ำนี่ละ <laughs> ขอบคุณครับ มาที่นี่สิมีอันนี้ได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง อ่าพี่น้องเด้อ
ไผโชคดีก็มีแบ่งงีแบ่งลอยอยู่ในนี่เด้อนะครับ <laughs> อ้าวซอยกันเด้อบัดนี้เฮา
ยับขอมากครับยับขอมาบัดนี้นะครับผม เหรียญโปรยทานนะครับผมจากทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับ โอ้ แบ่งพันแต่ไหนแบ่งพันจับได้นั่นนะโอ้ย โอ้แบ่งพันกับนี่บัด
เอาซะ โอ้ตาย
พ่อพ่ออยู่บนเวทีเดี๋ยวผมเอาเอง เอาแต่เก็บลงบนเวทีเดี๋ยวใครเอาเอง เอาหากินใครเดี๋ยววะ
เอาบ่ลงถ้วยแกงได้บ่
เสียงตบมือสดๆกับทีมงานเจ้าภาพเนี่ยครับพี่น้อง
เอ้า บ่มีหยังแล้วครับพี่น้องมวนมวนจนวินาทีสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อห้ามฆ่าห้ามตีกัน ผู้ใดตีกันก็
โอ้บักลาคือได้หลายแท้นั่นนะ ฮะ
เงิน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 ใจขาหมอลำเด้อ
แต่แม่ผู้นั้นแม่คือได้หลายแท้พุ่นน่ะ
มวนมวนเด้อพี่น้องบ้านเฮาบ่บ่ขาบ่ตีกันอยู่แล้วนะครับ จอดแจ้งกันต้องอยู่น้ำกันเด้อ
ใส่ใส่ให้เบิ่งแหน่ได้หลายบ่
โอเคครับ
เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้
อ่ะขอมอบหน้าที่ให้กับทางหมอลำครับ
บ่แม่นได้แบ่งค์พันหรอบ่ โอ้ สายชาร์จก็จนหลุด
ถ้าแล้วยังเอิ่นเด้อบ่เอิ่นบ่หูเด้อ
ใส่เบิ้งยาก็เอาแล้วแต่บัดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว ได้หอดยาบัดนี้บ่ได้ บ่แม่นแกเอามาเป็นแบงค์พันละบ่นะ
ครับขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณทางทีมงานเจ้าภาพขอบพระคุณท่านกำนันชุมชนที่กล่าวขอบคุณเป็นงานเป็นกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมกันร่วมงานน้ำกัน
เพิ่นอาจสิภาพเป็นแบบเพชรขึ้นเหรียญก็ได้เด้
นะครับผมอาจารย์ในทางทีมงานเฮาพร้อมที่จะทำการแสดงแล้ว
เพิ่นน่ะ
ขออนุญาตส่งมอบการที่ต่อ
แม่ได้ยัง
ให้กับอาจารย์นักดนตรี
ได้แบ่งค์พันบ่
พร้อมด้วย
<laughs> พ่อเด้
น้องนางหางเครื่องได้ส่งมอบความสุขความสนุกสนาน
ค่ะ
ให้กับพี่น้องแฟนเพลง มิตรหมอแก้นแฟนหมอลำ ด้านหน้าเวที กันละกันครับ
เอา บอยอยากอยาก กล้องแม่คือมั่วแท้
นี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาเอ้ยคนกะจังมา อย่าเสียไรเริ่มตึงพงพันพี่น้องเก่า อย่าสิลักเอาเสื้อไปโลกย่องผู้คนดี ท่านเจ้าได้ขี่สร้างตั้งผมคือพญา อย่าสิลืมสาวนาผู้ขี่ควายคนกล้า หากเสียงแค้นยังบ่สิ้นเสียงพิษก็ยังอยู่ เอกลักษณ์พาเรายังคงอยู่คู่อีสานพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ
<laughs>